ครับสวัสดีตอนเช้าครับบ้านบ่อสเตชั่น 1ครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 14 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับวันนี้ก็มาตกหมอเก่าบุฟเฟ่ครับ บ้านบ่อนะครับค่าคัน 6,500 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ ว่าผลงานจะเป็นยังไงครับวันนี้มีลงปลาใหญ่ ไซส์ 30 โล up ไว้ 3 ตัวนะครับ ก็หวังว่าวันนี้ อยากจะได้ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้ไหม
เอาละครับใกล้เวลาแล้วครับ เหมือนจะขาด ขวาเลยนะ ขวา ขวาหน่อยๆนะ มันจะหาย โดนนะ รู้ละรู้ละรู้ละ ครับ
เอาซ้ายนะครับเอาซ้ายนะครับ
ไปขวานะไปขวานะ หาเลย ขวาไปขวาไปขวา โทษทีครับโทษทีครับ คล่อมครับอยู่บนอยู่พี่อยู่บนพี่ ครับโทษทีครับโทษทีครับ โอ้โห สายหน่อยๆขวาไว้โอเค ขวานะขวานะ โทษทีครับโทษทีครับ ไปขวานะไปขวานะ อยู่ตัวใหญ่วะ ขวานะขวานะ เฮ้ยมีต่อเหรอ
ฮะ
มีต่อเหรอ
เฮ้ยของแท้เปล่านะจบ
ขวาหน่อยๆนะ ขวาใกล้ๆ
มีสายมาหนึ่งเส้น สายขาดใครไม่รู้
โอ้โหเหี้ย ฮ่า หลุดไหมเนี่ย
ไก่ตัวหนึ่งนะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่
เจ็บ
นี่ระวัง
มาใหม่ยังได้เลยอ่ะสายไม่โดนเลย
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วตามมันมาเลย
ไก่ตัวนึงนะครับ
กันเลยมาทางเดียวกัน ไปด้วยกันเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ขาดตั้งนานแล้วครับ
โอ้โห ขายขายขาย
ขายใช่ไหมครับ
ขายขาย
ผมยืม gripper แป๊บนะครับ
เหยื่อ
เอาพี่กดเลยของใครครับ
กบกบ เหนื่อยครับ
เอาซ้ายแล้วนะครับ สายตัวนะครับ ตัวละพี่โทษนะพี่ ตัวละพี่โทษนะพี่
เอาเลย ไปโทรอะไรตอนนี้
น่าจะโดนกันแล้วมั้ง น่าจะโดนกันแล้ว
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
สายตัวนะพี่ไอ้ขวาตัวนะพี่
ฮัลโหล รอแป๊บนึงแป๊บนึงครึ่งชั่วโมงตกปลาอยู่
โทษนะพี่โทษนะพี่
เอาเลยเดินเลยพี่
ขวาตัวนะครับขวาตัวนะครับ ขวาตัวนะครับขวาตัวนะครับ ครับขวาครับ
ขวาหน่อยนะ
ไม่หน่อยอะไป
โทษทีครับ
จุ้งจุ้ง
วางไว้เฉย วางบนเก้าอี้
หัวกุ้ง เป็ดตัวเดียวเปล่า
เบ็ดตัวเดียวดิ กูไม่ได้ใส่สามทางอะไรทั้งนั้นเนี่ย
เฮ้ยหมอ
ครับ ครับ
งานนี้อมหัวกุ้งแน่นอน เฮ้ยใช้ได้เลยว่ะแม่กุ้งเนี่ยกุ้ง กูว่าเขามีนั่นอ่ะเขามีมันใส่สลิงอะเวลาเขาฉีดก็เลยนะ <laughs> ฉีดหัว วางไว้อย่างกิน
เหี้ยวางไว้ยังกินดีนะกูคว้าทันเนี่ย
สีเดียวด้วยนะ
เหี้ยดีได้เก่ง <laughs> ขวาก่อนไอ้เหี้ยวางคันไว้เลย แม่งแดก
เดี๋ยวฝากดูคันด้วยนะ
ไปเก่งถ่ายรูปหน่อยไปเหี้ยเดี๋ยวกูไม่มีรูป เก่งถ่ายไปมันผมไม่มีรูปไปใส่คลิปอ่ะ
วางไว้นะ
เฮ้ยเอาจริงนะมันดึงจริงนะมึง
ไม่มีกุ้ง
ไป
1 2 3เอาครึ่งตัวบ้างนะ1 2 3
โอเควางไว้ ขายขายขาย
มาให้แล้วทั่วไปบ้างเถอะ
นี่หมอขาย
ไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ย
กุ้งครับ
นี่มาดูเขามั่ง8 9 ตัวเนี่ย
ฮะ
กัดไกลไหม
ไม่ไกลเลย
48
อ๋อก็คือตีก็ไม่ต้อง
ใช่มันตีไกลไม่ได้แล้วกุ้งมันใช่ มันไม่ถึงครึ่งไม่ถึงอยู่แล้วแค่ครึ่งนึงนะพี่
เรวัต
เรวัต
4.8
ครับ
แค่เดินหนีแป๊บเดียว
มานะพี่
แมวพี่ขอบคุณมาก
อ่ะจริง
เอาเลยพี่
เออกูเผื่อ
มาก็บอกเลี้ยง
โอ้
หัวกุ้งหมดเนี่ย
มันกุ้งอ่ะ
มันกุ้งในสลิงหมดเลยอ่ะ
นี่ขาวไปกินดีนะกูขวาขันก่อนนะเก่งงานงอกเลย
ไอ้เหี้ยซื้อ LM แดงแม่งหยิบ LM เขียวให้กูสองซองนึงเนี่ย
ผมมาโดนประจำเลยอ่ะ เราก็ไม่ดูด้วย
มีแมตช์แรกไว้ไม่เหนื่อยไว้เก่ง ปกติ10 โมงยังไม่ได้ปลาตัวแรกเลย วันนี้กูได้9แล้ว
ซื้อมาสองซองเนี่ย
เสากลางไม่มีใครตี
เออมึง ต้องศรัทธาไงบอกแล้ว
พอมา
ต้องศรัทธา
ตีเหยื่อเล็กอะเสียก็ตีเหยื่อพอเขาเหยียบแตกเหยื่อเล็กแล้วก็มาเปลี่ยนตามอีก ครับ
ใส่ที่เหยื่อกูแช่อยู่ในหลุมมันพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย
11นะครับ
แล้วผมบิดไปซ้ายเห็นไหม
ไม่ได้บิดหรอกลงเอียงมา
ของผมเมื่อบิดไปซ้ายเห็นไหม
ไม่หรอกตอนแรกตีขวาอยู่แล้วมีคนมานั่งข
อ๋อ
วางไง
แล้วเมื่อกี้กุ้งเลยนอนอยู่ในหลุมมันเลย
นอน
แม่ง
ตายไหมเนี่ยตัวนี้เลือดไหลอ่ะ
ไอตัวนั้นน่ะน่าจะ
ตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ยัง
ไม่มีตัวหายท้องไม่ตาย
ตายเดี๋ยวต้องเอาไปแช่ให้แล้วไปตายตัวไม่ได้แช่น้ำแข็งไปแม่งสิเนื้อฝ่อมาเลย
เอาให้ได้ว่ามันกิน
พอแล้วไงกูกิน3 ตัวแล้วกูขายไป6แล้ว